สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn แล้วสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้มาสั้นๆเลยนะคะ สมัยจะมาพูดถึงเรื่องความรักค่ะ เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณถือว่าเป็นหนึ่งในสิบสองลัคนาราศีเลยนะ ที่เรียกว่าความรักดีเหมือนกัน ไม่แพ้กับชาวลัคนาราศีตุลเลย สมัยยกมาสองลัคนาราศีค่ะ นั่นก็คือชาวตุลแล้วก็ชาวมังกร คลิปที่แล้วสมัยพูดถึงชาวตุลไปแล้ว คลิปนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ที่ดีเรื่องคู่โดดเด่นเรื่องคู่นะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันสมัยขอฝากไว้เลย ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะ สมัยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยทำไมถึงบอกว่าชาวมังกรเนี่ยดีเรื่องคู่ ก่อนหน้านี้นะ ชาวลัคนาราศีมังกรใครที่มีคู่เนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ห่างกัน คนละที่คนละทางนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เติมความหวานให้กันน้อยนะ แต่ในเดือนเมษายนนี้สมัยบอกเลยนะคะ แม้ว่าตัวคุณจะอยู่ห่างกันแต่มันมีโอกาสที่จะเติมความหวานให้กันมากยิ่งขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นมันมีโอกาสที่เขาจะได้ย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับคุณ หรือคุณย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับเขานะ อย่างนี้เลยนะ ชาวมังกรนะเนี่ยจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่เข้าใจอะไรกันอยู่ แต่ตัวมันจะอยู่ใกล้กันมากขึ้นน่ะ แล้วคิดดูสิคนที่ทะเลาะกันแต่ว่าตัวอยู่ใกล้กันน่ะ มันได้อยู่ใกล้ชิดกัน มันได้กอดกัน มันได้เจอกัน มันได้มองหน้ามองตากันน่ะ เดี๋ยวความสัมพันธ์มันก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะ ชาวมังกรเป็นคนที่อดทนอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อยู่ไกลกันเนี่ย อดทนรอให้เขากลับมารอให้เวลาได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่ได้พอจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะช่วงที่หมดแล้วของความอดทนนั้นนะคะ หมดช่วงแห่งการรอคอยแล้ว คุณจะได้กลับมาใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คนไกลกลับมาใกล้กันมากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็นจังหวะดีๆ ส่วนคนโสดนะคะ สมัยบอกเลยคนโสดมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการมีแฟน นะ บางคนเนี่ยคือชาวมังกรลองคิดอย่างนี้นะ บางคนที่เป็นคนโสดเนี่ยเขาบอกโอ้ยอยากมีแฟนจังเลย อยากมีแฟนจังเลย ทำไมไม่มีคนมาจีบ ทำไมเราไม่เจอคนที่ถูกใจบ้าง นะคะ แต่เนี่ยมันคือจังหวะของคุณแล้วอะที่แบบ ถ้าคุณยังไม่อยากมีใครอะมันจะมีคนเข้ามาค่ะ มันจะมีคนเข้ามาจีบคุณอะและถ้าคุณรู้สึกว่าถูกใจเขานะ มันก็ไม่เสียหายอะไรที่มันจะคุยคุยกัน ลองศึกษาดูใจกัน ถูกไหมคะ มันเป็นจังหวะดีของการมีแฟน ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นจังหวะดี มันเหมือนกับเป็นช่วงที่บุญเก่าๆทำให้ได้มาพบเจอกันในช่วงนี้ แล้วมันมีโอกาสที่จะได้เจอคนดีด้วยนะคะ ก็อยากจะให้เปิดใจกันไว้ ยิ่งไปกว่านั้นดาวพระศุกร์ได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีด้วย มันจะทำให้คุณนะมีโชคดีจากคู่ มีโชคดีจากคนที่คุณคุยด้วยเข้ามานั่นเองค่ะ เหมือนกับเขาให้โชคให้ลาภ เหมือนกับเขาให้โอกาสดีๆเข้ามานะ อาจจะเป็นการแนะนำเรื่องงาน อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ อาจจะเป็น connection ใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยที่มาจากคนที่คุณคุยด้วยหรือคนที่คุณคุยอยู่ ก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้มันมีเกณฑ์ดีๆเข้ามานะ ก็ฝากไว้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรอยากให้หมั่นทำบุญทำทานกันมากขึ้น จะได้ส่งเสริมดวงชะตาของเราให้ยิ่งดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะ คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ